เมื่อวานที่ผ่านมา ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หนึ่งวันสำคัญเรื่องราวของสุขภาพก็คือเป็นวันหัวใจโลก นะคะ ซึ่งกรมควบคุมโรคก็มีการรณรงค์วันหัวใจโลก ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีคำขวัญสหพันธ์หัวใจโลกนะคะ ใช้ใจเพื่อรักษาหัวใจทุกดวงให้ห่างไกลจากโรคหัวใจและหลอดเลือด การเสียชีวิตทั่วโลกมีสาเหตุสำคัญนะคะ จากโรคหัวใจและหลอดเลือดมากถึงร้อยละสามสิบสอง หรือประมาณ สิบเจ็ดจุดเก้า ล้านคน สำหรับประเทศไทยพบพบผู้เสียชีวิตจากโรคหัวใจและหลอดเลือดมากถึงปีละ เจ็ดหมื่น รายนะคะ ซึ่งทางอธิบดีกรมควบคุมโรคนายแพทย์โอภาสการกวินพงศ์ท่านเปิดเผยบอกว่าโรคหัวใจและหลอดเลือดอะค่ะ เป็นสาเหตุการเสียชีวิตอันดับหนึ่งของคนไทย นะคะ มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นทุกกลุ่มวัยเลยคุณผู้ฟังนะคะ มีสาเหตุจากหลอดเลือดเนี่ยไปเลี้ยงหัวใจมันตีบ มันขาดความยืดหยุ่นค่ะ เนื่องจากว่าการสะสมของไขมัน โปรตีนที่บริเวณผนังด้านในของหลอดเลือด ปัจจัยเสี่ยงที่สำคัญนะคะ มีความสัมพันธ์กับการเกิดโรคหัวใจและหลอดเลือด หัวใจก็คืออายุ เพศ ประวัติครอบครัว ระดับความดันโลหิตนะคะ ระดับน้ำตาลในเลือด ระดับไขมันในเลือด หรือว่าภาวะอ้วน โดยโรคนี้ค่ะ เป็นโรคที่แทรกซ้อนในผู้ป่วยโรคเบาหวานและผู้ป่วยโรคความดันโลหิตสูง ความเสี่ยงจะเพิ่มมากขึ้นเมื่อผู้ป่วยมีความเครียดหรือว่าไม่สามารถควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด หรือระดับความดันโลหิตได้ตามเป้าหมายการรักษาของแพทย์ ซึ่งท่านนายแพทย์โอภาสเนี่ยบอกด้วยว่าอ่าหัวใจเนี่ยค่ะเป็นอวัยวะสำคัญของร่างกาย ควรดูแลสุขภาพให้มีหัวใจที่แข็งแรงเพื่อชีวิตที่ยืนยาว สำหรับวันหัวใจโลกปีนี้ค่ะ ถือเป็น โอกาสสำคัญที่ทั่วโลกเขาให้ความสำคัญกับการดูแลรักษาโรคหัวใจและหลอดเลือด โดยใช้ใจเพื่อรักษาหัวใจทุกดวงด้วยหลักสามประการก็คือใช้ใจเพื่อมนุษยชาติ สร้างความเท่าเทียมในการเข้าถึงบริการสุขภาพให้ครอบคลุมประชาชน รวมถึงกลุ่มเปราะบาง กระทรวงสาธารณสุขก็ไม่ได้หยุดนิ่งในการดำเนินการนะคะ ที่จะพัฒนาระบบสุขภาพเพื่อการดูแลประชาชนอย่างเท่าเทียม สามารถเข้าถึงระบบบริการสุขภาพโดยไม่มีข้อจำกัด การพัฒนาเทคโนโลยีด้านการแพทย์อย่างแพร่หลายเพื่อให้ประชาชนได้รับบริการสุขภาพที่รวดเร็วและมีประสิทธิภาพนะคะ ต่อมาประการต่อมาคือใช้ใจดูแลธรรมชาตินะคะ เรื่องของมลพิษทางอากาศเป็นสาเหตุหนึ่งนะคะของการเกิดโรคหัวใจและหลอดเลือดทุกคนสามารถมีส่วนร่วมทำให้โลกมีสภาพแวดล้อมที่ดีต่อสุขภาพหัวใจ กรมควบคุมโรคแนะนำนะคะ ให้ประชาชนตรวจเช็คคุณภาพอากาศก่อนออกจากบ้าน หลีกเลี่ยงการเข้าไปในพื้นที่ที่มีค่าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า สูง เข้าไปในพื้นที่เสี่ยงก็ต้องสวมใส่หน้ากากป้องกันฝุ่นนะคะ แล้วก็ช่วยกันลดกิจกรรมที่จะทำให้เกิดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ด้วย ประการที่สามสุดท้ายใช้ใจเพื่อตัวคุณ นะคะความเครียดเพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดโรคหัวใจวายมากขึ้นถึงสองเท่าเช่นเดียวกับการนอนหลับไม่เพียงพอไม่ออกกำลังกายและไม่สามารถปรับสมดุลการใช้ชีวิตได้กระทรวงสาธารณสุขแนะนำวิธีการปฏิบัติเพื่อดีต่อสุขภาพหลีกเลี่ยงโรคหัวใจด้วยหลักสามอสองสก็คือกินอาหารที่ดีต่อสุขภาพหมั่นออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอควบคุมอารมณ์ความเครียดไม่สูบบุหรี่และไม่ดื่มเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ค่ะ ใจดีกายก็ดีนะคะจิตใจที่ดีก็จะนำพาร่างกายของเราไปในทิศทางที่ดีคุณผู้ฟังดูแลจิตดูแลใจของเราให้ดีด้วยนะคะยี่สิบเก้ากันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเมื่อวานที่ผ่านมาก็คือวันหัวใจโลกนั่นเองค่ะ